เรียกได้ว่ามีดราม่าเข้ามาแบบไม่พัก ทั้งจากคนรอบๆตัวและจากตัวของเขาเอง เพราะตอนนี้ก็มีประเด็นใหม่ให้สื่อสังคมออนไลน์พูดถึงกันอีกแล้วค่ะสำหรับกรณีของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์และอดีตผู้จัดการปูที่มีปัญหาในเรื่องเงิน ทางด้านแน็กชาลีก็ออกมาโพสต์เดือดประมาณว่าอดีตผู้จัดการได้คืนเงินในส่วนที่มีหลักฐานแล้ว ก็เหมือนเป็นการบอกนัยๆว่ายังมีเงินส่วนอื่นที่ยังไม่คืนอีก ซึ่งทางด้านชาวเน็ตก็มองว่าผู้จัดการปูโกงเงินแน็กชาลีหรือเปล่า หรือชาลีกำลังทวงเงินบางส่วนที่ผู้จัดการยังไม่คืน ภายหลังอดีตผู้จัดการจึงออกมาชี้แจงว่าเงินในส่วนนั้นก็คือภาษี ซึ่งเธอก็ได้จ่ายคืนแน็กชาลีไปหมดแล้ว และเวลาต่อมาแน็กชาลีก็ออกมาไลฟ์สดพูดประมาณว่าพี่ปูพูดไม่หมด งานนี้ชาวเน็ตก็เสียงแตกเป็นสองฝั่งค่ะ ฝั่งที่เข้าข้างแน็กชาลีก็มี ฝั่งที่เข้าข้างพี่ปูก็มี ด้านพี่ชายคนสนิทของแน็กชาลี อย่างก้องห้วยไร่ก็ออกมาพูดในประเด็นนี้ประมาณว่า เรื่องนี้ให้แน็กชาลีเป็นคนจัดการเอง จะผิดจะถูกยังไงก็คือชีวิตของเขา ไม่ได้เข้าข้างหรือสนับสนุน แต่ยังไงก็รักชาลีคอยเป็นกำลังใจให้ตลอด
น้องชายกูบ่
ให้ก่อนนะแป๊บนึง
ชาลีมาวันที่ 10ครับ ตอนนี้ให้มัน
กัดลูก
จัดการปัญหาสิ่งที่
มันกระโดดเฉย
เขาได้สร้างขึ้น
แม่ไปเอาทิชชู่ให้ก่อน
ให้สร้างให้นะบ่มีไผที่ไปสร้างน้องเจ้าของครับ แต่ว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ปล่อยให้น้องเขาใช้ชีวิตของเขานะครับ เพราะว่าลมหายใจร่างกายเป็นของเขา แต่ความฮักแพงการรอ support ความเป็นอ้าย กระถาโอบกอดคือเก่าหั่นละ บ่แม่นว่าน้องดีน้องซัว บ่ได้เข้าข้าง
สองค่ะลุงศิลป์
แต่ว่าก็ บ่ได้ สนับสนุนทุกเรื่องนะครับผม มันมาฮอดนี่มันก็ม่วนแล้วนี่บักชาลีนะ
กินวอสองค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ใครถูกหรือใครผิดนะคะ เพราะตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่างพูดในส่วนที่เข้าข้างตัวเองกันทั้งนั้น แอดก็ขอปูเสื่อรอแน็กชาลีไปออกรายการแฉในวันที่ 25 มกราคมที่จะถึงนี้หรือกันนะคะ ว่าเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง จะมีนอกเหนือจากที่พี่ปูพูดหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแค่เรื่องภาษีเพียงอย่างเดียว ชาลีก็ควรออกมาพูดขอโทษพี่ปูนะคะ แต่ถ้ามีเรื่องอื่นๆด้วยที่ชาวเน็ตคาดไม่ถึง ก็ต้องรอพิจารณากันอีกทีค่ะ